อันนี้ตอนที่สองนะครับ <coughs> ผมจะพาท่านผู้ชมนะครับแฟนๆที่เป็นแคคตัสเห็นแล้วคงใจละลายนะครับอันนี้คือหางลิง นะครับหางลิง เหล่านี้นะครับเจ้าของสวนนะครับสวนนายหล้า ได้กราฟไปเรียบร้อยแล้วบนตอสามเหลี่ยมนะครับ เรามาเริ่มดูตอนะครับตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับ เราก็เอาหางลิงมาตัดแล้วก็กราฟเอาไว้ลักษณะนี้ ต่อมามันก็จะเจริญเติบโตนะครับ แยกหนอนะครับเป็นต้นอ่อนนะครับอันนี้ก็ได้สองสามหน่อนะครับ อันนี้ก็มีสองหน่อ นะครับเห็นไหมครับ และอันนี้ก็กำลังจะเริ่ม ให้หน่ออ่อน นะครับเป็นลักษณะนี้ นะครับหางยาวนะครับสวย นะครับเป็นลำนะครับบ่งบอกถึงการเอาใจใส่ของผู้เลี้ยงดูอย่างดีนะครับหากเราเอามือสัมผัสนะครับลูบไปเนี่ย นะครับ หางมันจะนิ่ม นะครับหางมันจะนิ่ม ถ้าหากว่าเราเปรียบเทียบกับหางสิง นะครับหางสิงก็สีส้มนี้นะครับ เอามือไปลูบดูอย่างเงี้ยนะครับ อ่ามันจะแข็ง นะครับมันจะแข็ง เอาสองสีมาประกบกันนะครับวางเรียงกันนี้ นะครับสีอ่อนสีเข้ม นะครับตัดกันสวยงามครับท่านผู้ชมอยากให้ผู้ชมได้มาเห็น นะครับอพอเราเลี้ยงได้สักระยะหนึ่งนะครับ เราก็จะเห็นมันแตกหน่อนะครับแตกกออย่างนี้สี่ทิศสี่ทาง นะครับ อันนี้ก็ ออกมาเป็นห้าแฉกห้าหน่อสวยงาม นะครับอันนี้ก็หางยาวออกมาทีเดียวนะครับท่านผู้ชม นะครับหางยาวออกมาทีเดียวนะครับหางนิ่มสวยๆนะครับ เทคนิคการเลี้ยงนี่ทำยังไงครับ อ่าก็ให้แสงเหมือนกันนะครับ นะครับต้องการแสงมากๆนะครับ อ่าเพราะฉะนั้นอ่าแคคตัส นะครับใครที่ชอบ ยังไม่มีหรือมีแล้วอยากได้เพิ่มนะครับอลองมาดูสวนนี้นะครับ สนทนากับเจ้าของสวนได้เลยนะครับว่ามีวิธีเทคนิคการเลี้ยงยังไงถึงได้สวยใครคราฟไม่เป็นก็มาดูวิธีคราฟได้เลยนะครับ